Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะทำการสรุปข้อมูลนะครับสำหรับตัวของ Patch Preview สามจุดสี่ ที่กำลังจะมาในเดือนกันยายนนี้นะครับ บอกเลยว่า patch นี้มีของเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนและอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ แต่เกิดจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ และแน่นอนนะครับผมว่าในช่วงท้ายคลิปนะครับเราก็จะมีการแจกตัวของ skin ใน patch สามจุดสี่ กันด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับ แล้วจะมีแจกรางวัลในช่วงท้ายคลิปนะ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ ดับเบิลยู พี Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ล่างๆใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคีย์บอร์ดเมาส์เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ ดับเบิลยู ที ซี Wildrift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมตอบคำถามให้ครบก่อนเข้าไปด้วยนะครับเอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าใน patch สามจุดสี่ นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็ดูนะครับผมที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือคุณจาเรตเบอร์แบชนะครับหรือว่า Dark Horse for Life นะครับซึ่งคนนี้นะครับผมก็จะเป็นคนที่มาทำหน้าที่ในการดูแลดำเนินในการหลักนะครับสำหรับ patch สามจุดสี่ นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าใน patch สามจุดสี่ นี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับเอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือหัวข้อของแชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับผมที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับนั่นก็คือตัวของ Gwen ครับ Gwen นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่เป็น fighter เลนบนที่ใช้พลังเวทเป็นหลักนะครับการต่อสู้ของ Gwen นะครับผมจะเป็นการต่อสู้ที่บอกได้เลยว่าทำให้แท้งหลาย ๆ ตัวนั้นต้องปวดหัวอย่างแน่นอนครับเพราะ skill แต่ละอย่างนะครับจะส่งเสริมให้ตัวของ Gwen นั้นเก่งกาจมากยิ่งขึ้นเมื่อเกิดว่าสู้กับตัวของแท้งไม่ว่าจะเป็นการฟันศัตรูและทำความเสียหายจริง หรือทำ damage ใส่ศัตรูที่เลือดเยอะมากเกินไปเรียกเลยว่าเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งตัวนะครับผมที่สร้างความลำบากใจให้กับแชมเปี้ยน fighter หรือว่าแท้งในเลนบนอย่างมากเลยล่ะครับแถม skill แต่ละอย่างนะครับผมก็เรียกได้เลยว่าน่ากลัวสุดๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการหลบ skill การพุ่งโจมตีเพิ่มระยะการโจมตี หรือ skill ultimate ที่สามารถทำ damage ได้รัวๆเลยทีเดียว บอกเลยนะครับผมว่าตัวของ Gwen นั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ใน meta ใน patch สามจุดสี่ อย่างแน่นอนครับแชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับที่มีการเปิดเผยออกมานั่นก็คือตัวของ yone ครับ yone นะครับผมหรือว่าพี่ชายของยาสุโอะนะครับมีความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูที่เรียกได้เลยว่าทำ damage ได้มหาศาลในช่วงเวลาสั้นๆครับและเป็นตัวละครที่สามารถทำจังหวะได้ไม่แตกต่างกับตัวของยาสุโอะเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็น skill ติดตัวนะครับที่ทำให้การโจมตีปกติเนี่ยจากกายภาพก็จะทำให้กลายไปเป็นพลังเวทได้ด้วย หรือว่าจะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูด้วย skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการฟันดาบใส่ศัตรูสองครั้ง และครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดครับแถมยังมี skill ในการเพิ่มโล่แถมยังมี skill เพิ่มโล่ที่ทำให้ตัวของ yone นั้นตายได้ยากมากยิ่งขึ้น และยังมี skill ในการทำ damage ที่เรียกเลยเลยว่าเหมือน ulti ของเซสเลยล่ะครับและจบด้วย skill ultimate ที่ทำการฟาดฟันศัตรูไปในทิศทางที่กำหนด และยกศัตรูให้ลอยขึ้นพร้อมกับทำ combo ให้น้องชายสามารถมาใช้สกิล ultimate ต่อได้นั่นเองครับซึ่งตัว yone นะครับผมส่วนมากแล้วเขาก็จะไปเล่นในเลนกลางกันนั่นเองซึ่งตัว yone นะครับก็ถือว่าเป็น mid lane ในหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยแหละครับสำหรับ patch สามจุดสี่ แชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ Warwick ครับสุดยอดป่าที่หลายคนนั้นตามหาอย่างยาวนาน ผมขอบอกเลยครับผมว่าตัวของ Warwick นั้นเป็นป่าที่เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างมาก ถึงแม้ว่าสกิลจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่บอกเลยครับว่าเก่งกาจอย่างมากอย่างแน่นอนครับซึ่งตัว Warwick นะครับเก่งกาจในการไล่ล่ามากๆครับมาเริ่มที่ตัวสกิล passive ก่อนสกิล passive ของ Warwick นะครับจะทำการสร้างความเสียหายเวทเมื่อทำการโจมตีนะครับถ้าเกิดว่าตัว Warwick เลือดน้อยเนี่ยก็จะทำการ heal ตัวของ Warwick ด้วยนะแล้วก็สกิลหนึ่งนะครับทำการกัดศัตรูและดูดเลือดศัตรูได้ด้วยครับถ้าเกิดว่าทำการกดค้างใส่ศัตรูเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปกัดและอ้อมไปด้านหลังแทนสกิลที่สองนะครับผมจะทำให้ตัวของ Warwick นั้นสามารถได้กลิ่นตัวของศัตรูที่เลือดน้อยได้ครับและทำการวิ่งจ้ำอ้าวไปหาตัวของศัตรูที่เลือดน้อยและทำการสังหารได้ในทันทีสกิลที่สามนะครับผมจะทำการป้องกันตัวเองนะครับและเมื่อผ่านไปสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อศัตรูอยู่ใกล้เนี่ยจะทำการหอนทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะหวาดกลัวด้วยครับและสกิล ultimate สุดท้ายนะครับเรียกว่าเป็นสกิลที่น่ากลัวมากซึ่งตัวของ Warwick นะครับจะทำการกระโดดไปที่ทางที่กำหนดครับเมื่อชนกับศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นถูกตรึงไว้อยู่กับที่พร้อมกับโดน damage ด้วยนะครับเรียกเลยว่าใครนะครับผมที่เป็นสายบู๊อยากเล่นป่าแบบดุๆเข้าไปล่าศัตรูแบบตรงๆเนี่ยตัวของ Warwick เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับตัวข้อสุดท้ายนะครับที่มีการเปิดมานั่นคือตัวของ vex ครับ vex นะครับเป็นตัวที่เรียกได้เลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับผมเพราะว่าสกิลแต่ละอย่างของ vex นะครับผมสามารถทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะหวาดกลัวได้นั่นเองครับเป็น mid lane ที่สร้างความปั่นป่วน และสามารถไป gank ตามเลนต่างๆ ได้อย่างไม่ยากเย็นเลยซึ่งตัวของ vex นะครับนั่นก็คือถ้าหลอดพลังของ vex นะครับเต็มทำให้การใช้สกิลครั้งต่อไปเนี่ยทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะหวาดกลัวได้ด้วยครับแล้วก็ส่วนที่สองนะครับถ้าเกิดว่าตัวของศัตรูนะครับทำการพุ่งเข้ามานะครับเหมือนตัวของคาสดินนะครับที่ใช้สกิล ultimate Riftwalk เดินมาหาเนี่ยจะทำให้ตัวของคาสดินเนี่ยติด passive นะครับแล้วอะไรก็ตามนะครับที่ตัวของ vex ทำการใช้สกิลโจมตีอะไรก็ตามใส่ตัวของศัตรูที่ติดสถานะตัวนี้อยู่นะครับจะทำให้คืน cooldown ให้กับตัวของ vex นั่นเองนะซึ่งตัว vex นั้นเป็นสกิลที่น่ากลัวมากครับไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่งนะครับที่ทำการไล่เวทไปหาศัตรูโดยตรงนะครับเรียกได้เลยว่าระยะค่อนข้างไกลทีเดียว หรือว่าจะเป็นสกิลที่สองนะครับที่ทำการใช้เวทรอบตัวนะครับทำให้ศัตรูที่เข้ามา gank เนี่ยโดน damage กันไปแบบเป็นวงกว้างเลยทีเดียว หรือว่าสกิลที่สามนะครับผมที่ตัวของ vex นั้นจะทำการไล่เวทไปในพื้นที่นะครับทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ gloom ได้ด้วย และสกิล ultimate นะครับผมที่ทำการส่งตัวของ Shadow นะครับหรือว่าเงาของน้อง vex เนี่ยไปในที่ทางกำหนด ถ้าเกิดว่าตัวของ Shadow นั้นไปเกาะโดนแชมเปี้ยนศัตรูนะครับทำให้ตัวของ vex นั้นเมื่อทำการกดใช้งานหนึ่งครั้งเนี่ยจะทำการพุ่งไปหาตัวของ Shadow ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถทำ combo ได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวของ gameplay ครับซึ่งในส่วนของ gameplay นี้นะครับผมจะมีในส่วนของไอเทมใหม่ที่เป็นไอเทมของ support ถูกเพิ่มเติมเข้ามาใน patch สามจุดสี่ ด้วยครับซึ่งไอเทมดังกล่าวนะครับผมจะมี สอง ชิ้นนั่นคือตัวของ Spectral Sickle นะครับแล้วก็ตัวของ Relic Shield นั่นเองครับซึ่งไอเทมสองชิ้นนี้นะครับผมก็จะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับตัวของ Spectral นะครับหรือว่าตัวของเคียวเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับแชมเปี้ยนที่เน้นสำหรับการโจมตีหรือว่าต่อศัตรู ส่วนตัวของ Relic Shield นะครับก็จะเหมาะกับตัวที่เน้นการป้องกัน เน้นการยืนแถวหน้าอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งความพิเศษของไอเทมทั้งสองชิ้นนี้นะครับคือเป็นไอเทมที่สามารถทำการอัปเกรดได้จากการทำภารกิจภายในตัวของไอเทมเองซึ่งเกิดว่าทำการอัปเกรดได้เนี่ยจะทำการมอบวอร์ดแบบกดใช้โดยมีวอร์ดสามอันอยู่ในคลังนะครับดังนั้นจะทำให้ตัวของ support นั้นมีวอร์ดฟรีๆเพิ่มมา สาม อันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นไอเทมที่สมควรจะออกเลยล่ะครับ ทีนี้นะครับผมเรามาดูตัวไอเทมชิ้นแรกครับ อย่างตัวของ Spectral Sickle นะครับ หรือว่าตัวเคียวนี้ ตัวของเคียวนี้นะครับผมเมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมจะทำให้เรานั้นได้เงินมาในจำนวนหนึ่ง ดังนั้นใครที่เล่นสายต่อต้องออกตัวเคียวนี้นะครับ ส่วนตัวของ Relic Shield นะครับจะตรงข้ามกัน เมื่อตัวของ support สายแท้งหรืออะไรก็ตามนะครับที่ไปยืนหน้าเนี่ยจะต้องทำการ last shot minion ให้ได้ และเงินก็จะไปเด้งเข้าตัวของ เอ ดี ซี ของเรานั่นเองครับ ซึ่งสองไอเทมนี้จะเหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเก็บเงินได้จากการ last shot minion ของตัว Relic หรือว่าทำการโจมตีศัตรูของไอเทม Spectral เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเก็บครบ ห้าร้อย ทองนะครับ จะทำให้ไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยทำการอัปเกรดตัวเองนะครับ และเมื่อทำการอัปเกรดตัวเองเนี่ย คุณเนี่ยก็จะมีวอร์ดอยู่ในตัวเองเพิ่มขึ้นอีก สาม อันนั่นเองครับถือว่าเป็นไอเทมเริ่มต้น support ที่สมควรจะเอาเข้ามาเลยล่ะครับ แล้วก็ยังมีตัวของ Enchant มาเพิ่มเติมอีก สอง ชิ้นนะครับผม ชิ้นแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Meteor Enchant นะครับ ซึ่งตัวของ Meteor Enchant นะครับก็จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูนะครับในพื้นที่ที่กำหนดเรียกได้เลยว่าใครนะครับที่ต้องการ damage เพิ่มก็สามารถใช้ตัวของ Meteor ได้ ส่วนไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Protect Enchant นะครับ ซึ่งตัวของ Protect Enchant นะครับจะทำให้สามารถเพิ่มตัวของเกราะได้มากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับสายไอเทมเพิ่มเกราะมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงตัว Enchant ตัวอื่นด้วยนะครับ ตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวของ Redemption Redemption นะครับจากนี้นะครับจะไม่ทำ damage ใส่ศัตรูอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มความเร็วในการพุ่งลงมา heal แทนทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องรอนานจนเกินไปนั่นเองนะ ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Rocket Enchant นะครับ Rocket Enchant นะครับตอนนี้จะไม่ทำการป้องกันกายภาพอีกแล้วนะครับผู้พัฒนานะครับจึงทำการเปลี่ยนนะครับจากปกติจากการกายภาพกลายไปเป็นเกราะกันเวทแทนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นโหมดใหม่นะครับ โหมดนี้นะครับเรียกว่าโหมดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือว่า วัน วี วัน นั่นเอง ซึ่งโหมดนี้นะครับผมจะเป็นโหมดสำหรับการใส่นัวแบบหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับผมวัด skill play ไปเลยว่าใครนะครับผมที่เจ๋งกว่ากัน เราจะตีกันในแผนที่ของ Howling Abyss นะครับ ต่อไปนะครับคือไอเทมใหม่ครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือ Rift Maker ครับ Rift Maker นะครับเอาง่ายๆนั่นคือมันเป็นไอเทมสายเวทครับที่จะทำให้การใช้งานพลังเวทของตัวของแชมเปี้ยนนั้นสามารถดูดเลือดได้ เหมาะสำหรับอากาลิหรือสายนัวอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปคือ Cosmic Drive ซึ่ง Cosmic Drive นะครับเมื่อทำการใช้ skill จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัวแชมเปี้ยน เหมาะมากสำหรับสายคุกวงในอย่าง Ekko หรือว่า Orianna นะครับ ต่อไปนะครับคือเรื่องของ Rank Season เจ็ด ครับ ซึ่ง Rank Season เจ็ด ตรงนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของโหมด Legendary Queue นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงคือ หากคุณจะทำการเลือกตัวแชมเปี้ยนอะไรนะครับผมในโหมดของ Legendary Queue นะครับคุณต้องมีความชำนาญของแชมเปี้ยนตัวนั้นให้ถึงในระดับหนึ่งก่อนนั่นเองนะครับ และ skin Glorious นะครับผมที่จะถูกเพิ่มมาใหม่นะครับนั่นก็คือ Glorious Crimson Draven นั่นเองครับโดยจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนั่นเองนะ ต่อไปคือ Wild Pass ครับ Wild Pass นะครับจะมีการ rework ตัวของระบบใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อเอาใจผู้เล่นที่ทำการเติมนะครับเพราะหลายคนเนี่ยรู้สึกว่า การสุ่ม skin ครั้งแรกเนี่ยมันแปลกๆนะครับ ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของรางวัลใหม่ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนตัวของเลเวลหลังจากที่เลเวลห้าสิบเอ็ด ไปเนี่ยเราจะสามารถนำของรางวัลที่เราทำเนี่ยไปแลกของรางวัลอย่างอื่นได้นะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของภารกิจ แล้วก็แนวทางการทำภารกิจพื้นฐานทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเรียกเลยว่าเป็นมิตรกับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง และหลังจากที่หลายๆคนนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อย work เลยกับตัวของการที่มี skin ในการสุ่ม บางทีเนี่ยเราเล่น support ก็ไปได้ป่า บางทีเล่นป่าก็ดันได้กลาง ได้ skin ที่เราไม่ได้เล่นนะครับ ดังนั้นนะครับผมเขาจึงมีตัวของกล่องพิเศษที่ชื่อว่า Lane Choice Skin Chest นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถทำการชี้ได้เลยครับว่าเลนไหนที่เราอยากจะได้ skin นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวของ skin ที่เราจะได้นั้นจะไปอยู่แค่ในเลนนั้นเลนเดียวนะครับ สมมติว่าเราอยากได้ support ใช่ไหมครับเล่น support เราก็ทำการกดที่ตำแหน่ง support ก็ทำให้ตัวของ skin ไปทำการสุ่มแชมเปี้ยนในเฉพาะในตำแหน่ง support เท่านั้นครับเรียกเลยว่าตัดปัญหาได้ skin ไม่ตรงกับตำแหน่งนั่นเองนะครับ และ skin ที่จะเป็นของรางวัลใน Wild Pass ต่อไปนั่นก็คือ Super Hero Jayce นั่นเองครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลดล็อกถึงเลเวลห้าสิบ ก็สามารถรับไปได้เลย ต่อไปคือเรื่องของอีเวนต์นะครับ อีเวนต์นะครับผมก็เรียกได้เลยว่าจะมีการทำมา สองสาม อีเวนต์นะครับ เริ่มต้นจากตัวของ Yone Arrival นะครับ ก็จะเป็นการต้อนรับนะครับการมาถึงของแชมเปี้ยน Yone นั่นเองครับ และหลังจากนั้นนะครับผมในเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นการต่อสู้ดุเดือดนะครับผมของเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับผมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวของ skin ใหม่ๆนั่นเองครับ ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ได้นะครับกับตัวของอีเวนต์ Supreme Sale ซึ่งเรานะครับสามารถทำการเลือกได้นะครับว่าจะเล่นเป็นใครนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีตัวของเคนเนนเซตแล้วก็เซตนะครับเออมันมีสองเซตอ่ะเนาะซึ่งเรานะครับต้องทำการฝึกฝนวิชาไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อทำการฝึกฝนวิชาไปถึงกำหนดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับต้องมารอดูกันว่าตัวกิจกรรมจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมีตัวของ Bewitching Vex นะครับผมที่จะเป็นตัวของกิจกรรมบิงโกทำให้เรานั้นสามารถที่จะรับรางวัลจากกิจกรรมนี้ได้นั่นเองครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ skin ครับ โดย skin ต่างๆ ก็จะมีตามนี้ครับ Space Groove Gwen Crystal Rose Yone Supreme Sale Sett Supreme Sale Kennen Bewitching Miss Fortune Bewitching Vex Bewitching Morgana Oh God Warwick และนี่นะครับผมก็คือการอัปเดตทั้งหมดนะครับสำหรับ patch สามจุดสี่ ซึ่งเกิดว่าเราจะมาดูกันแล้วจริงๆนะครับยังมีข้อมูลอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skin ระบบในเกมและข้อมูลต่างๆนะครับที่ยังไม่ถูกพูดถึงใน patch ของ สามจุดสี่ Preview ในคลิปนี้นะครับซึ่งในอนาคตเองนะครับช่อง Jinzwaru นะครับจะนำข้อมูลในส่วนนี้มาทยอยเป็น part ๆเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจกันนะครับยังไงนะครับผมเพื่อนๆคิดยังไงกับ patch สามจุดสี่ นี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละครับผมทีนี้อยู่ในช่วงของการแจก skin กันแล้วนะครับซึ่งวิธีการแจก skin สำหรับช่อง Jinzwaru นั้นง่ายดายมากๆครับข้อแรกนะครับกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่อง Jinzwaru ข้อสองนะครับคอมเมนต์ว่าชอบอะไรมากที่สุดใน patch สามจุดสี่ Power Spike นี้ ข้อสาม นำคลิปนี้ไปแชร์ลงในกลุ่มต่างๆ หรือในเฟซก็ได้ และอย่าลืมให้เป็นสาธารณะด้วยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะทำการแจกของรางวัล เป็น skin อะไรก็ได้ในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch สามจุดสี่ รับไปเลย หนึ่ง ตัวฟรีๆ โดยจะมีการประกาศรางวัลในวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับ โดยตัวผมเองนะครับผมจะทำการทักไปในคอมเมนต์ของผู้โชคดี และทำการติดต่อมาที่เพจ Jinzwaru เพื่อรับของรางวัลภายในระยะเวลา หนึ่ง วันนะครับ ถ้าไม่มีใครรับก็จะทำการสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Ooh, yeah, he mad, I'm racking up white diamonds. Throw me in the sky, you would swear the sun shining. Ooh, yeah, he mad, I'm racking up white.